ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับลูกเพจ YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสาระความรู้ดีๆนะคะ จากพี่กัลที่พี่กัลนำมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัลนะคะ มีความรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ช่วยแก้ไขปัญหานมแม่มาฝากค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอไลค์ขอหัวใจพี่กัลนิดนึงค่ะ คือทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้นะคะ คือจริงๆแล้วจะบอกว่าบางทีเห็นคุณแม่ไปซื้ออุปกรณ์แก้ไขปัญหานมแม่เนี่ย ใช้ไม่เป็นหนึ่ง ไม่รู้จะซื้อแบบไหนสอง สามคือซื้อแบบแล้วเอามาใช้ไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี วันนี้ก็เลยคิดว่างั้นพี่กัลรวบรวมมาละกันว่ามีอุปกรณ์อะไรในแก้ไขที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหานมแม่ได้จริงๆอ่ะมีอะไรบ้าง แล้วที่จำเป็นต้องใช้อ่ะค่ะ เพื่อไม่อยากให้เราเสียเงินฟรีค่ะ อ่านะคะ แล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์นั้นอ่ะได้นะคะ ก็เลยเอามาฝากในไลฟ์นี้นะคะ อุปกรณ์ตัวแรกที่พี่กัลอยากจะแนะนำให้คุณแม่รู้จักนะคะ คือตัวนี้ค่ะ อ่าเขาเรียกว่า Nipple puller นะคะ Nipple puller หรือว่าถ้าเรียกง่ายๆก็คือที่ดึงหัวนมนะคะ อ่า ใช้กรณีไหนสำหรับ Nipple puller ตัวนี้นะคะ อ่า ใช้ในกรณีที่แม่มีปัญหาหัวนมสั้น หัวนมบุ๋ม หัวนมบอดเทียมนะคะ เราจะใช้ Nipple puller เนี่ยดึงหัวนมนะคะ ร่วมกับการแก้ปัญหาโดยการปรับท่าอุ้มเป็นท่าฟุตบอล หรือว่าท่าอุ้มขวางตักประยุกต์ อ่ะ เดี๋ยวนึกไม่ออก ท่าอุ้มฟุตบอลก็คือการเหน็บด้านข้างแบบนี้ ท่าขวางตักประยุกต์คือการจับแบบนี้นะคะ อ่ะ โดยวิธีการใช้นะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ตั้งครรภ์นะคะ ช่วงอายุครรภ์มากกว่า สามสิบสอง สัปดาห์ไปแล้ว เพราะว่าถ้าเราใช้เร็วหรือว่าใช้ก่อนอายุครรภ์ สามสิบสอง สัปดาห์เนี่ย มันอาจจะกระตุ้นให้เกิดการหดรัดตัวของมดลูกนะคะ คุณแม่ที่มีปัญหาเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด คุณแม่ที่มีความเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดห้ามใช้นะคะ อ่ะ เราจะใช้ตอนที่ท้องแก่ๆแล้วที่เราจะดึงหัวนมนะคะ แล้วก็ใช้ตอนที่หลังคลอดแล้วคลอดแล้วนั่นเองค่ะ ก็คือจะใช้ดูดหัวนม ดึงหัวนมขึ้นก่อนที่จะให้ลูกเข้าเต้าท่าท่าฟุตบอล หรือว่าท่าอุ้มขวางตักประยุกต์วิธีการใช้นะคะ เราก็จะบีบตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ไปที่หัวนมเราแบบนี้ ปื๊ดนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็บีบให้มันคลายก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาออก อย่าดูดไว้แล้วดึงอย่างนี้นะ จะเจ็บนะคะ แล้วเราก็ไม่ค้างไว้ บางคนแบบอยากให้หัวนมขึ้นมากใส่ค้างไว้อย่างเงี้ยตลอด สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นแผลแล้วก็แตกได้นะคะ แล้วเราก็เบามือนิดนึงนะคะ อ่า อย่างนี้ เห็นไหมคะว่าหัวนมมันจะยื่นขึ้นนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่า Nipple puller นะคะ มีขายที่ไหนบ้างนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่คลินิกนมแม่นะคะ แล้วก็มีของ Pigeon นะคะ ที่พี่กัลเจอนะคะ อ่ะ มาดูอุปกรณ์ที่สอง ใครเคยใช้ตัวไหนก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ เดี๋ยวเราตอบคำถามให้นะคะ เดี๋ยวขอรายความรู้ก่อน อุปกรณ์ตัวที่สองที่วันนี้ที่พี่กัลเอามาบอกนะคะ เอ่อ เป็นอุปกรณ์นะคะ อ่า ปทุมแก้ว เฮ้ย เมื่อกี้พี่กันเตรียม อ่า นี่เขาเรียกว่าปทุมแก้วนะคะ ใครเคยใส่ไหมปทุมแก้วตัวนี้ค่ะ ถ้า TikTok มีคำถามนะคะ พี่กันอยากจะให้มาพิมพ์หน้าเพจ เพราะว่าจะไล่ตอบจากหน้าเพจนะคะ ก็คือมาพิมพ์เรียงลำดับตามหน้าเพจนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Nipple puller เห็นไหมคะ ใสๆนะคะ อ่า สามารถล้างได้นะคะ ถอดล้างได้นะคะ อ่า วิธีการใช้งาน ใช้ยังไง ใช้แก้ปัญหาอะไร Nipple puller เนี่ย สำหรับคุณแม่ที่มีลานนมแข็ง หัวลานนมไม่ยืดหยุ่น หัวนมที่ หัวนมที่หดเข้านะคะ อ่า เราก็จะใช้ปทุมแก้วช่วยนะคะ ลานนมเราก็จะยืดหยุ่นมากขึ้น การเข้าเต้าจะบอกว่าสำคัญมากๆ คือลานนมต้องยืดหยุ่นนะคะ อ่ะ นะคะ สามารถใช้ช่วงไหนได้บ้าง ตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ เราสามารถใช้ช่วงตั้งครรภ์นะคะ ได้เลยนะคะ อ่า เพราะว่าตัว ตัวตรงเนี้ยค่ะ คุณแม่เห็นตรงนี้เนาะ มันจะไปกดเนี่ยขอบนะคะ มันจะไปกดที่ลานนม ทำให้ลานนมเรานิ่มขึ้นนะคะ อ่า การใส่คือใส่ช่วงกลางวันเท่านั้น เพราะว่ามันจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อมีการแกว่งแขน ถ้านอนตอนกลางคืนไม่ต้องใส่นะคะ ห้ามใส่เด็ดขาดนะคะ อ่า โดยการใส่เนี่ยให้ใส่ไปในเสื้อเสื้อชั้นใน สวมเสื้อชั้นในแล้วก็ใส่ปทุมแก้วลงไป เสร็จแล้วก็ดึงสายเสื้อชั้นในให้กระชับนะ อ่า เสื้อชั้นในนี่ไม่ให้ใส่เป็นตะขอหน้านะคะ ตะขอหน้าแรงกดจะไม่ค่อยมีนะคะ อ่า อันนี้คือใส่ช่วงตั้งครรภ์นะคะ ช่วยให้ลานนมนิ่มได้ การใส่คือควรจะมีคำแนะนำจาก บุคลากรทางการแพทย์นะ ถ้าใส่นานเกินไปอาจจะทำให้ลานนมเรานิ่มหรือยืดหยุ่นเกินไปนะคะ ทีนี้หลังคลอด บางคนมาเจอว่าลานนมแข็งหลังคลอดนะคะ หรือว่าไม่เคยใส่มาก่อนหลังคลอดใส่ได้ไม่ได้นะคะ ให้ใส่ก่อนที่ทารกจะดูดนมประมาณครึ่งชั่วโมง อ่า นะคะ ก่อนลูก สมมุติว่าลูกดูดนมเนี่ย อีกครึ่งชั่วโมงลูกจะดูดนมให้เราเอาปทุมแก้วมาใส่ ในเสื้อชั้นในแบบนี้นะคะ หลังคลอดเนี่ยคุณแม่อาจจะมีน้ำนมออกมาที่ที่ปทุมแก้วเนี่ยห้ามเอานำมาให้ลูกกินนะคะ เพราะปทุมแก้วเนี่ยไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อนะคะ อ่ะ แล้วก็แน่นอนว่าตอนนอนห้ามใส่ เพราะมันจะไปกดท่อน้ำนมนะคะ ที่เราจะไม่ใส่นานไม่ใส่ตอนนอน เพราะว่ามันจะไปกดท่อน้ำนมทำให้เกิดปัญหา บล็อกดักหรือว่าท่อน้ำนมตันนะคะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ที่สามแล้วค่ะ อุปกรณ์นี้มีคนใช้ผิดเยอะ แล้วก็มีอุปกรณ์แบบนี้ที่มีคนแบบพยายามเลียนแบบ ไม่ใช่สิ พยายามผลิตออกมาที่มันแบบคล้ายๆแบบนี้ แต่มันใช้แล้วไม่ได้ผล อันนี้ค่ะ Nipple Shield หรือ Nipple Cover นะคะ ตัวนี้ที่เราเรียกกันนะคะ Nipple Shield นะคะ รูปร่างมันเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม อ่า นะคะ ตัวนี้ใช้ยังไงนะคะ ใช้ทำอะไรใช้แก้ปัญหาในเรื่องของภาวะเด็กที่ติด ติดขวดสับสนหัวนมนะคะทำยังไงก็ไม่ยอมดูดเต้าแม่เราจะต้องทำ step หนึ่ง สอง สามมาแล้วทำยังไงก็ไม่ยอม ก็จะบอกว่าให้ลองใช้ Nipple Shield ตัวนี้นะคะ ซึ่ง ต้องยอมรับก่อนว่าถ้าใช้ Nipple Shield สุดท้ายเราก็ต้องเลิก Nipple Shield หรือว่าพยายาม เอาออกเอาอย่า Nipple Shield หรือว่าพยายามให้เป็นดูดเต้าอยู่ดีนะคะก็คือช่วยได้บ้างในการดูดเต้า อ่าบางคนอาจจะใช้ในกรณีที่หัวนมแตกแบบรุนแรงเท่านั้นนะคะต้องบอกว่าในหัวนมแตกที่รุนแรงเท่านั้นที่จะใช้ครอบหัวนมนะคะ คำเตือนคือการใช้ Nipple Shield นานๆก็ทำให้ทารกสับสนหัวนมไม่ยอมดูดเต้านมแม่ได้เหมือนกันวิธีการใช้นะคะ วิธีการใช้ Nipple Shield นะคะ ต้องเลือกขนาดที่เหมาะสมนะคะมันจะมีไซส์บอกนะคะตัวเนี้ย ไซส์ L นะคะ อ่ามันจะมีไซส์ S M L นะคะเราต้องเลือกที่มันเข้ากับหัวนมเราแล้วไม่หลวมเกินไปไม่ใหญ่เกินไปเพื่อมัน พอดีวิธีการใช้นะคะมันจะเป็นแบบซิลิโคนบางๆแบบนี้นะคะให้เราดึงค่ะ ดึงเห็นเนาะดึงอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวนะอ่ะดึงอย่างนี้ แล้วก็สวมไปที่หัวนมนะคะนี่หัวนมของพี่กันอันนี้มันไม่ยืดหยุ่นจะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่เห็นไหมคะ อ่าเขาเรียกว่า nipple shield นะคะ อันนี้เลยแล้วก็ให้ลูกดูดเต้านะคะ อ่า เราไปสามอุปกรณ์แล้วมีอุปกรณ์อะไรอีกที่ใช้แก้ปัญหาหัวนมแม่นะคะ อุปกรณ์ที่สี่ค่ะ เครื่องปั๊มนม เอ่อแก้ปัญหานมแม่เครื่องปั๊มนม เอ่อไม่ใช่เฉพาะคุณแม่ที่ทำสต็อกเท่านั้นที่ต้องมีเครื่องปั๊มนมแต่ในกรณีที่คุณแม่หัวนมบอด บอดแบบเอาไม่ขึ้นคุณแม่ที่ลูกอยู่ติดเด็ก แม่กับลูกแยกจากกันนะคะอันนี้เราต้องใช้เครื่องปั๊มนมช่วยในการปั๊มนมนะคะ อุปกรณ์ต่อไปอ่า เออใหม่การใช้เครื่องปั๊มนมเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของทำให้คุณแม่ยังคงมี น้ำนมได้นะคะอ่าเป็นการระบายน้ำนมออกนะคะ เครื่องปั๊มนมก็คือจะดีกว่าการบีบมือนะในช่วงแรกแนะนำว่ายังไงก็ต้องใช้เครื่องปั๊มนมเพราะบีบมือมันจะกระตุ้นเต้าได้ไม่ดีนะคะ อุปกรณ์ที่ห้าจะเรียกว่าอุปกรณ์ดีไหมนะคะ ก็คือเป็นตัวช่วยละกันนะคะก็คือตัวนี้ค่ะ เออ ยาทาหัวนมนะคะยาทาหัวนมนะคะใช้กรณีที่หัวนมเริ่มแตกแดงหรือว่ามีแผลเราก็จะใช้ยาตัวนี้ทาเพราะว่าน้ำนมเอาไม่อยู่นะคะการใช้ยาจะทำให้บรรเทาอาการแดงแตกแห้งได้นะคะอ่า ทางที่ดีเราต้องเลือกยาทาหัวนมที่ ไม่ต้องล้างออกเวลาที่ลูกจะดูดจะได้ไม่ต้องมาคอยเช็ดนะคะแล้วก็จะยิ่งกระทบกระเทือนแผลเราด้วยนะคะอุปกรณ์ต่อไปตัวที่หก กรวยสูญญากาศ กรวยสูญญากาศนะคะคือเป็นตัวที่ช่วยเก็บน้ำนมสต๊อกแก้ปัญหาคุณแม่ที่ไม่มีเป็นไม่มีนมสต๊อกเพราะว่าเวลาที่เราให้ลูกกินนมข้างหนึ่ง เวลาที่ลูกกินนมเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยา let down reflex ซึ่งจะทำให้น้ำนมอีกเต้าหนึ่งไหลเราก็จะใช้กรวยสุญญากาศนี่ค่ะเก็บน้ำนมนะคะอ่ะ เจ็ดค่ะ อุปกรณ์ต่อไปผ้าคลุมให้นม หมดปัญหาการเป็นหมดปัญหาการโป๊หรือว่าการไม่กล้าให้นมปั๊มนมในที่สาธารณะค่ะ ให้ใช้ผ้าคลุมให้นม อุปกรณ์ที่แปดค่ะ ที่ประคบเต้านมนะคะ ที่ประคบเต้านม อาจจะเป็นแบบ เออเดี๋ยวนะ พี่กันเอามาหรือเปล่านะ เออ แบบข้าวสารนะคะ ที่ประคบข้าวสาร ที่ประคบแบบสมุนไพรนะคะ เอ่อ อะไรนะ ลูกประคบได้หมดเลยนะคะ เรามาใช้ช่วยประคบกรณีที่เต้านมคัด ท่อน้ำนมตันนะคะ หรือจะแค่ช่วยในการผ่อนคลายก็ได้ แนะนำว่าให้เราประคบเนี่ย แล้ว เอ่อ ก่อนที่ลูกจะดูด ก่อนที่เราจะปั๊มนม ก่อนที่จะบีบน้ำนมด้วยมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยแก้ไขปัญหานมแม่ เอาจริงๆก็ประมาณนี้นะ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเกินกว่านี้ มันจะมีอีกแบบนึงที่เขาขายกันนะคะ ที่มันจะคล้ายจุกนมอ่ะ สีเหลืองๆ เป็นรูปดอกไม้อะไรเงี้ย แล้วแข็งๆอย่างนั้นอ่ะ ไม่ต่างอะไรกับการให้ลูกดูดขวดนะคะ ก็คือไม่ ไม่อยากให้ใช้ โดยเฉพาะช่วงหลังคลอดใหม่ๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้เลย บางคนแบบคิดว่าตัวเองหัวนมบอดบุ๋มไง ก็ซื้อมา ปรากฏว่าลูกดูดไม่ได้นะคะ ก็คือไม่ต้องใช้เนาะ อ่า หัวนมที่ลูกดูดไม่ได้จริงๆ ก็คือหัวนมที่บอดแท้ ดึงไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างนี้นะคะ หัวนมสั้นไม่ใช่ปัญหาค่ะ อ่า ปัญหามันอยู่ที่ลานนมมากกว่า เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการตอบคำถามนะคะ วันนี้พี่แกนต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะ เดี๋ยวเจอกับสาระความรู้ดีๆหน้าเพจพี่แกนนะคะ วันนี้พี่แกนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวติ๊ก